สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาตามสัญญานะครับ เรามาคาดหมายพื้นที่ไหนบ้างนะได้รับผลกระทบ จากการปะทะช้อนของอากาศ ซึ่งจะเริ่มกระจายก็ตั้งแต่คืนนี้ตอนเย็นเป็นต้นไปนะครับ พื้นที่ไหนมีสีแดงส้มหรือแดงม่วงเข้มๆมาให้ระวังลมกระโชกแล้วก็ฟ้าผ่าด้วยนะครับพี่น้อง เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือกันเลยนะครับ ในภาคเหนือนั้นก็จะเริ่มในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะฮะ วันที่ 26 เมษายนนะครับ เป็นต้นไปนะให้เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในพื้นที่ที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นนะครับ คืออำเภอแม่ลาวนะครับอำเภอแม่สวย อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอพานนะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะฮะ ถัดมาทางด้านซ้ายมือก็เป็นอำเภอชัยปราการอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับอำเภอแม่แจ่ม อำเภอดอยเต่าอำเภออมก๋อย อันนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะ แล้วก็มีฝนหนักนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็ไปที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะฮะ แล้วก็ฝนมันก็จะไปแรงๆอยู่แถวๆอำเภอนาน้อยอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน แล้วก็อำเภอฟากท่านะอำเภอน้ำปาดอำเภอทองแสนขันนะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วไปที่ลงมาที่อำเภอชาติการอำเภอนครไทยอำเภอวังทองอำเภอวัดโบสถ์นะฮะ พื้นที่เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนนะของจังหวัดพิษณุโลก อำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับอำเภอคีรีมาศในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัย ลงมาที่อำเภอ พรานกระต่ายนะครับพี่น้อง อำเภอเมือง อำเภอคลองลานอำเภอโกสัมพีนครพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ อำเภอสามเงานะครับแล้วก็อำเภออุ้มผางของจังหวัดตากให้เฝ้าระวัง ฟ้าคะนองครับ อำเภอโพทะเลอำเภอทับคล้ออำเภอบางมูลนากอำเภอดงเจริญ ของพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ภาคเหนือนะครับก็จะมีประมาณนี้ให้เฝ้าระวังฝนปานกลางถึงหนักนะฮะ มาดูที่พื้นที่อีสานนะครับภาคอีสานนี้ก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองนะครับตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปนะ เนี่ยหัวค่ำเนี่ยครับไม่ทราบเวลาจะเหลื่อมหรือเปล่าครับเพราะโมเดลมันใช้แค่ 70% พี่น้องอย่าบ่นกันนะครับถ้าเวลาเหลื่อมกันนะ วันนี้ครับก็25 เมษายนครับเป็นต้นไปฮะให้เฝ้าระวังนะในพื้นที่อำเภอท่าลี่นะครับอำเภอเชียงคานอำเภอปากชม อำเภอนาด้วง อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ อำเภอนากลางนะอำเภอสุวรรณคูหาอำเภอนาวัง ของพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู ไปที่ข้างบนนะอำเภอน้ำโสม อำเภอบ้านผือนะครับอำเภอหนองหัวซออำเภอหนองแสง ลงมาอำเภอเมืองของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปที่จังหวัดขอนแก่นก็จะมีอำเภอชุมแพนะครับอำเภอหนองเรือ อำเภออุบลรัตน์ อำเภอพระยืนนะฮะ บ้านฝาง มันจาคีรีอำเภอบ้านแฮดนะฮะ แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถัดมาทางขวามือนะครับติดติดกันเลยอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ อำเภอสามชัย สหัสขันธ์นะครับ อำเภอคำม่วงอำเภอสมเด็จ นาอะไรครับเนี่ยพี่น้องนามนครับอำเภอห้วยพึ่ง อำเภอนาคูเขาวงกุชินารายนะฮะ โอ้พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตกหลายอำเภอเลยนะครับ แล้วก็ไปข้างบนนะจะมีฝนได้ที่ อำเภอพนานิคมกุดบาก ภูพานนะครับเต่างอยแล้วก็พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วมาดูทางด้านขวามือติดติดชายแดนนะฮะมีอำเภอดงหลวง นะฮะอำเภอหนองสูงนะครับอำเภอคำชะอี นิคมคำสร้อยนะฮะอำเภอเมืองของจังหวัดมุกดาหารนะครับพี่น้อง แล้วก็เนี่ยค่ำคืนนี้ก็ถึงเช้านะฮะก็เฝ้าระวังฝนกันแล้วก็ช่วงบ่ายของวันที่26เป็นต้นไปนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับวันจันทร์นะครับให้เฝ้าระวังพื้นที่เพิ่มเติมอีกก็คือ ที่อำเภอจอมพระนะฮะอำเภอสนม อำเภอเมืองนะฮะ อำเภอปราสาท อำเภอกาบเชิง พนมดงรักนะครับอันนี้เป็นอำเภอทั้งหมดของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับพี่น้อง อำเภอพลับพลาชัยนะฮะอำเภอประโคนชัยอำเภอบ้านกรวด ละหารทรายนะฮะโนนดินแดงฮะ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ แล้วถัดมาทางซ้ายนะฮะอีสานล่างนะครับติดติดภาคกลางก็จะมีอำเภอคอนสวรรค์ อำเภอเมือง อำเภอเนินสง่านะครับพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็มาลงมาด้านล่างนิดนึงเป็นอำเภอพระทองคำ ขามสแกแสงโนนไทย โนนสูงนะครับ ขามทะเลสออำเภอด่านขุนทดนะครับของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเฮานะครับก็จะมีฝนในวันพรุ่งนี้ ครับ พื้นที่ที่จังหวัดที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับพอดีผมดูโมเดลแล้วในทุกพื้นที่จะมีฝนกระจายนะฮะตกจะตกน้อยฮะตก เน้นที่ลมกระโชกแรงฮะที่มาเตือนกันก็คือฝนโปรยปลายไปเกือบทุกพื้นที่ฮะให้ระวังลมกระโชกแรงฮะและฟ้าผ่าเป็นหลักนะครับฝนหน้าร้อนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เพราะอะไรครับพี่น้องก็เพราะว่าเกิดการปะทะช้อนของอากาศร้อนกับเย็นนั่นเองนะครับ ก็จะไม่ได้แบบ ชุ่มๆฉ่ำๆเหมือนฤดูฝนนะครับก็ให้เข้าใจกันด้วยผิดพลาดพลั้งไปกราบขออภัยด้วยนะครับมาดูที่พื้นที่ภาคกลางบ้างครับพี่น้อง มันก็จะเริ่มมีฝนตั้งแต่เที่ยงวันพรุ่งนี้ครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายครับเพราะว่าอากาศยกตัวได้ดีครับเพราะโดนแดดนะฮะก็ของวันที่26เป็นต้นไปฮะยกตัวรอเลยนะครับ ก็มีฝนจะเริ่มที่พื้นที่ทางตะวันตกก่อนนะฮะให้เฝ้าระวังฝนหนักไอ้ฝนปานกลางถึงหนักนะครับและลมกระโชกฟ้าผ่าด้วยฮะในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีครับ อำเภอทองผาภูมิอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอไทรโยคนะครับพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและไล่เลยนะฮะตั้งแต่กลางบนนะฮะพื้นที่กลางบนก็ ภาคกลางตอนบนก็จะมีพื้นที่ของอำเภอท่าตะโกไผ่สาลีตากฟ้าตาคีพยุหคีรีนะฮะ ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับลงมาซ้ายล่างนะครับ จังหวัดอุทัยธานีก็เป็นจะมีฝนตกในพื้นที่อำเภอห้วยคดนะฮะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็อาจจะมีที่อำเภอมโนรมอำเภอหนองมะโมงนะครับอำเภอวัดสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วมาที่ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ฝนจะหยุดประมาณตอนเย็นๆแล้วก็ช่วงค่ำก็จะมีฝนเพิ่มเติมนะฮะช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะฮะถ้าเวลาเหลื่อมก็กราบขออภัยด้วยครับพี่น้องนะครับช่วงค่ำก็จะมีฝนที่อำเภอท่าม่วงนะครับอำเภอท่ามะกา นะฮะอำเภอพนมทวนอำเภอเมืองนะฮะ กาญจนบุรีอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ถัดขวามือมาใกล้ๆกรุงเทพนะก็จะมีอำเภอกำแพงแสนอำเภอบางเลนนะฮะอำเภอดอนตูมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ถัดมาทางซ้ายนะฮะ ล่างนะฮะตะวันตกนะฮะ ก็จะไล่ไปเลยนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ โพธารามบางแพ อำเภอดำเนินสะดวกนะจอมบึงนะแล้วก็อำเภอเมืองของพื้นที่จังหวัดอะไรครับราชบุรีนะครับพี่น้อง ราชบุรีแล้วก็ ลงมาที่พื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามทั้งจังหวัดนะฮะน่าจะตกนะฮะ ฝนเน้นฝนปานกลางนะครับพี่น้องฝนก็จะดีนะครับ ก็จะดูบางทีก็จะมีแต่ลมกระโชกแรงแล้วก็ฟ้า คะนองอย่างเดียวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับภาคตะวันออกฮะให้ระวังพื้นที่ฝนปานกลางถึงหนักที่อำเภอตาพระยานะฮะแถบติดชายแดนนะแถวจังหวัดสระแก้วนะฮะ แล้วก็พื้นที่ในจังหวัดภาคตะวันออกที่เหลือนะก็จะมีฝนเล็กน้อยโปรยปลายนะฮะที่สำคัญนะฮะลมก็จะโชกแรงนะฮะแล้วก็ฟ้าคะนองด้วยครับที่เตือนกันนะครับระวังป้ายโฆษณาหล่นใส่หัวนะครับ ส่วนภาคใต้ก็เช่นกันนะครับก็จะมีฝนปานกลางนะฮะ ขึ้นไปในพื้นที่ด้านล่างฝั่งตะวันตกนะฮะ แถบอันดามันก็เนื่องจากว่าลมมรสุมตะวันตกมันแรงขึ้นนะฮะ ก็ จะได้แก่จังหวัดภูเก็ตพังงานะฮะ แล้วก็ด้านใต้นะฮะ ด้านล่างสุดเลยก็เป็นสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ ก็ที่เหลือภาคใต้ก็จะมีฝนโปรยปลายถึงกับไม่ตกนะ ประมาณนี้ครับพี่น้องภาคใต้ก็รออีกประมาณวันที่ 28 น่าจะฝนดีขึ้นนะครับสำหรับช่วงข้างบนตั้งแต่เพชรบุรีลงมา ถึงประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรอะไรแบบนี้ฮะ ก็รอหน่อยก็แล้วกันถ้าพี่น้องร้อนนะ ก็ช่วงค่ำถึงพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้วันที่ 26 เมษายน 2564 สวัสดีครับ